ก็สวัสดีคุณดูทุกคนด้วยนะครับผมก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง3000 ฟารม์นะครับผม ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป คลิปนี้ผมจะมาผสมอาหารกุ้งแบบ ผสมร่วมกับ แร่ธาตุสารอาหารแบบผงนะครับผมที่ต้องผสมน้ำแล้วก็ใส่กับอาหารกุ้ง เพื่อให้เข้ากับอาหารกุ้งแล้วก็ไปหว่านให้กุ้ง แร่ธาตุที่ผมใช้นี่มันก็ใช้ดีครับผมกุ้งลอกคราบทุกวันนะครับผมเลยมาบอกต่อนะครับผม โอเคเราไปดูกันเลยว่ามี วัสดุอุปกรณ์อะไรและก็ใช้ตัวไหนมั่งนะครับผม โอเคไปกันเลย โอเคครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับผมจะให้อาหารกุ้งเป็น เวลาละ1 กิโลครึ่งนะครับผมจะให้อยู่2เวลาคือเช้ากับเย็นนะครับผม กิโลครึ่งนะครับผมแล้วก็มีน้ำเปล่า แก้วไว้ผสมครับผมแล้วก็ไม้ตีอาหารนะครับผม อาหารจะเป็นแบบผงละเอียดนะครับผมนี่ครับผมเป็นซองแบบนี้คือมันก็มีชื่อแบรนด์อยู่แหละแต่ว่าผมไม่ได้ ค่าโฆษณาอะไรครับผมก็เลยไม่ได้หันหน้าชื่อแบรนด์มานะครับผมเป็นซองแบบนี้ผมซื้อมา100 บาทนะครับผม จะเป็นของกุ้ง กุ้งลายเสือโดยเฉพาะเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับผม อาหาร1 กิโลนี่ ผมจะใช้อยู่ประมาณ2 ช้อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม แกะถุงก่อน นี่นะครับผม1 ช้อนลงไป มันจะ ใช้อยู่นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผม ใช้ไม่เยอะนะครับผม ให้กุ้งกินทุกวันนะครับผมกุ้งลอกคราบได้ทุกวันเลยนะครับผม แล้วก็น้ำเปล่านะครับผมนี่นะครับผมน้ำเปล่า เทลงไปเลย ผมว่าตัวนี้มันใช้ได้ดีนะครับผม หมดเลยนะครับผมนี่ น้ำเปล่าก็เทประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ตีให้เข้ากันนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราตีให้เข้ากันแล้วครับผมมันจะเป็นหนืดๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ครับผม เป็นหนืดๆอย่างนี้เลยนะครับผม เปลี่ยนสีเลยนะครับผม แล้วเราก็จะผสมใส่ ตัวกุ้งเลยอาหารกุ้งเลยนะครับผมโอเค นี่ครับผมอาหารกุ้งก็จะเป็นแบบร่วนซุยอยู่อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับผม เอาตัวนี้ใส่เลยนะครับผม โอเคใส่หมดแล้วนะครับผม เราก็ทำการเขย่านะครับผม เหมือน ไก่เขย่าเลยนะครับผม นี่ครับผมเขย่า เขย่าแรงๆครับผม ให้ ไอ้ที่เราผสมเนี่ย ให้มันคลุกเคล้ากันให้ทั่วทุกเม็ดนะครับผมมันก็จะเป็นแบบชื้นๆหน่อยนะครับผมเม็ดอาหารกุ้ง โอเค เสร็จแล้วครับผมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นเปียกๆชื้นๆนะครับผมอาหารกุ้งแล้วเราก็ไป หว่านลงบ่อเลยนะครับผมให้กุ้งเลยนะครับผม ช่วยได้ดีครับผมกุ้งลอกคราบได้ทุกวันนะครับผมอาหารตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้ตัวไหนนะครับผม ใครมีคำถามคำแนะนำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วจะมี คลิปต่อๆไปนะครับผมก็รอติดตามดูนะครับผมว่าผมจะใช้อะไรมั่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ